ผมเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเกียร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ การเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเกียร์นะครับ อาจจะทำให้เกียร์นั้นนะครับ เกิดการสึกหรอหรือเสียหายได้ หรือมีอายุการใช้งานที่สั้นลง เนื่องจาก เบอร์น้ำมันเกียร์นั้นนะครับ ผ่านการทดสอบ กับโครงสร้างนะครับ หรือชิ้นส่วนของเกียร์เป็นอย่างดีแล้วว่า น้ำมันเกียร์ที่ผู้ผลิตกำหนดนั้นนะครับ เหมาะสมที่สุดกับเกียร์รุ่นนั้นๆ ของอีซูซุเราเนี่ยควรจะเปลี่ยนทุก 40,000 กิโลหรือ ตามบริษัทผู้ผลิตกำหนด แต่ไม่ควรเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเกียร์ไปเด็ดขาด บางท่านคิดว่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปแล้วรถวิ่งดีขึ้นนู่นนี่นั่นครับ แต่จริงๆแล้วมีผลเสียแน่นอนครับ เพราะว่าจากการทดสอบน้ำมันเกียร์ในแต่ละลูกนะครับ หรือแต่ละรุ่นเนี่ย มันต้องมีความข้นใสที่เหมาะสม เพราะว่าชิ้นส่วนฟันเฟืองต่างๆ ในแต่ละเกียร์แต่ละลูกเนี่ยไม่เหมือนกัน เขาเลยเอาจุดที่ matching ที่สุดก็คือน้ำมันเกียร์เบอร์นี้ เหมาะสมกับเกียร์แบบนี้ มันจะกำหนดมาเป็นคู่มือในการดูแลรักษาเลย ไม่ควรเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำใช้เบอร์ไหน ใช้เบอร์นั้นไปตามบริษัทผู้กำหนดนะครับ เพื่อป้องกันเกียร์เสียหายครับ